วันนี้ The Icon Family จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาว one day trip ในนครหลวงเวียงจันทน์พาไปขอพรกับเจ้าแม่ศรีเมืองณวัดศรีเมืองวัดประจำเมืองของชาวเวียงจันทน์พาไปชิมเฝอที่ชามใหญ่ยักษ์ในราคา 80 บาท
โอ้โห อร่อยสุดๆ
แวะไปเยี่ยมชมหอพระแก้ว ซึ่งแต่เดิมเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตยังไม่พอเราไปต่อกันที่เวียนเทียนสามรอบที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์ชมน้ำพุเต้นระบำที่ซุ้มประตูชัยยามค่ำคืน และปิดท้ายด้วยการหาของกินอร่อยๆที่ตลาดมืดตลาดริมโขง เรื่องราวและความสนุกจะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
สบายดี
สบายดี
วันนี้เรานะครับอยู่ในรถตู้กับคุณลุงน้อย ผู้ขับรถให้เราเที่ยวในเวียงจันทน์ one day trip เดี๋ยวเรามีที่ไหนเดี๋ยวเราพากันไป นะครับ อากาศเป็นไงครับวันนี้ครึ้มไหม
ครึ้มแล้วก็ร้อนอบอ้าวอยู่
ร้อนอบอ้าวอย่าให้มันตกอย่างเดียวพอเนาะภาวนาไว้อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับ
พวงมาลัยซ้ายด้วยนะพวงมาลัยซ้าย
พวงมาลัยซ้ายครับนั่งอยู่ก็ยังแอบเสียวๆนิดนึง อารมณ์เหมือนขับเอง แต่ไม่ได้ขับแปลกมากครับแปลก
หลังจากที่ผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้ว พวกเราก็นั่งรถตู้ของลุงน้อยเข้าไปที่นครหลวงเวียงจันทน์ระยะทางจากด่านถึงเวียงจันทน์ประมาณ 20 กิโลกฎจราจรที่ลาวนี้นะครับให้ขับรถชิดขวาแล้วก็พวงมาลัยซ้าย จุดแรกที่เราจะแวะกันก็คือ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีเมือง
วัดศรีเมืองเป็นวัดเก่าแก่ที่ชาวเวียงจันทน์เลื่อมใสศรัทธาอีกวัดหนึ่งและเป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองที่มีเรื่องเล่าขานมาตั้งแต่ครั้งอดีตก่อน
ใครได้อ่านประวัติมาบ้างวัดศรีเมืองเป็นไง
พ่อเราเลยค่ะ
โอ้เสียงแมลงดังกิ๊ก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 กันเลยครับแอร์ปุบปับอ๋อไม่ใช่แอร์นี่มันข้างนอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวไปบรรยายกันเชิญครับไปตามมา
สถาปัตยกรรมของวัดศรีเมืองดูผ่านๆแล้วก็มีความสวยงามคล้ายคลึงกับวัดที่ไทยเรามากนะครับข้อห้ามก่อนเข้าในวัดเฮ้ยตกใจกับสิงโตเฝ้าประตู ภายในก็มีงานแกะสลักไม้ที่วิจิตรสวยงาม
เดี๋ยวเราจะพาดอกไม้แล้วก็ไปถวายพระด้านในกันลองดู อันนี้คือไงครับ
เหมือนใบสีเนาะ
บูชาดอกไม้
อ๋อเหมือนใบสี ราคาตามกำลังศรัทธา
ได้
อันนี้เขาเรียกว่าบักเบงตัวอย่างพรีเซนเตอร์หน่อย แล้วอันนี้จำเป็นไหมครับต้องมีกีบกี่ชั้นไม่จำเป็นแล้วแต่การดีไซน์
จริงมี5ชั้น 1 2 3 4
ทำไมมันทำไม่เหมือนกันอ่ะ
นี่6
มีอีกชั้นหนึ่งที่ไม่อยากเล่นเท่าไหร่ สวรรค์ชั้น7ครับ
ถ้าภาษาไทยก็คล้ายๆใบสีบ้านเรานะคะแล้วก็ไหว้พร้อม
เทียน
2เล่ม
2เล่มไปครับลูก
มาค่ะ
เอาบักเบงนะครับไปถวายพระเนาะอยู่ในโบสถ์ตามมาดู
หากสังเกตดูดีๆนะครับวัดนี้จะมีเสาหลักเมืองตั้งอยู่ในโบสถ์อยู่ตรงตำแหน่งแทนที่พระประธานเลย เราก็ต้องทำการจุดธูป จุดเทียน ที่ลาวจะจุดเทียน2เล่มนะครับหมายความว่าคือระลึกถึงพระคุณพ่อกับพระคุณแม่นั่นเอง คำว่าสีน่าจะมาจากนางสีและคำว่าเมืองความหมายของเมืองเพื่อเป็นที่ระลึกถึงความเสียสละของนางสีที่เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อให้ได้เสาหลักเมืองครบองค์ประกอบในการสร้างหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์จึงได้ขนานนามว่าวัดศรีเมืองแห่งนครหลวงเวียงจันทน์โดยประวัตินางสีนั้นเดิมเป็นชาวบ้านธรรมดาอาศัยในเมืองเวียงจันทน์และได้แต่งงานมีครอบครัวแต่สามีของนางเป็นทหารจึงต้องออกไปรบและขาดการติดต่อนางไม่ได้ข่าวจากสามีนางเลยและตอนนั้นนางเองก็ได้ตั้งครรภ์อ่อนๆวันแล้ววันเล่านางตั้งตารอสามีตัวเองกลับมาด้วยความสิ้นหวังวันหนึ่งได้มีขบวนแห่ของบ้านเมืองมาประกาศตามหาบุคคลที่ต้องการเสียสละชีวิตเพื่อเป็นตัวแทนของชาวเมืองเพื่อเฝ้าเสาหลักเมืองนางสีรู้ข่าวว่าจะมีการสร้างหลักเมืองจึงขี่ม้าของตนเองและเสียสละชีวิตกระโดดลงหลุมหลักเมืองพร้อมกับม้าตัวนั้นหวังแต่เพียงว่าชีวิตของนางนั้นจะช่วยให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปสำหรับการขอพรกับเจ้าแม่สีเมืองนั้นนะครับเราขอได้ทั้งเรื่องการงานการเงินสุขภาพยกเว้นเรื่องความรักเพราะว่าเจ้าแม่ไม่สมหวังกับความรักนั่นเอง เราจะทำบุญให้เจ้าแม่สีเมืองนะครับ นี่แบงค์ไทยนี่แหละ อันนี้ก็เป็นตู้บริจาคแต่อาจจะไม่ถึงเจ้าแม่โดยตรง นี่ครับสอดเข้าไปเลยครับใต้บันได <laughs> ใต้ประตูตรงนี้ครับ
อ๋อ
ถึงเจ้าแม่แน่นอนครับผมเจ้าแม่ครับรับของผมไว้ด้วยครับ เห็นผลเลย
ทันตาเห็น
อันนี้เขาบอกว่ายังไงนะถ้าลูก มีเสียง จะเป็นไงครับ
ก็จะสมหวังกับสิ่งที่ขอประมาณนั้นจ้ะ
อ๋อ
ไม่ดัง
ดังไหม
เจ็บอัพเจ็บอัพ พอแล้วพี่
พอแล้ว
เหนื่อยแล้ว
ก็ดังอยู่
บูรณะซะยอดเยี่ยมเลยเรียกว่าสวยงามครับใครว่างก็มาเที่ยวได้ นะแค่ เวียงจันทน์เองครับ1 2 3ภาษาลาวว่า
วันทูที
วันทูที
เอาวันเดือนปี
อะไรวะ
ยืนก่อนยิ้ม1 2 3
กลางวันมื้อแรกที่เวียงจันทน์นะคะ เรามานี่เลยที่ร้านนี้ไม่รู้ออกเสียงว่าอะไร น่าจะเฝอแซ่บ
เฝอแซ่บใช่ไหมน่าจะใช้คำว่าน่าจะแล้วกันนะโอเค โอเคครับ
แล้วเราเมนูที่สั่งมานะคะ ก็เป็นเฝอหมูอันนี้จัมโบ้ค่ะ
ไซส์จัมโบ้เดี๋ยวเราเอาฝ่ามือคุณทาบสิครับ
ใหญ่มาก
มันใหญ่จริง
อันนี้ไซส์ L นะคะ
ไหนถือซิยกถือถ้วยซิตอนหน้า อันนี้ไม่ใช่มุมกล้องนะ แต่มันจริงๆขอดูข้าวซอยบ้าง
อันนี้เราสั่งข้าวซอยค่ะ
เป็นไงครับข้าวซอย
ข้าวซอยหมูค่ะ
ซอยเป็นไงฮะใหญ่ไหม
จัมโบ้
จัมโบ้ด้วยนะคะ
ขอยกถ้วยนะอยากเห็นว่ามันใหญ่จริง
ตอนนี้คือไม่
ยกถ้วยดิ
ดูหน้า
ใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่จริงราคาไงราคายังไง
45,000
45,000
45,000 กีบ
45,000
ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ80 กว่าบาทเกือบ90อ่ะโอเคใหญ่จริง แล้วก็มีเครื่องเคียงให้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใหญ่จริงค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวลองชิมก่อนครับ เป็นลูกชิ้นต้องบอกเลยว่าลูกชิ้นนี่แบบ
พี่ไม่กินนะ
ว้าวเลย เนื้อหมูแน่นๆมาก ไม่ได้เหมือนบ้านเราที่มีแป้งเนาะอันนี้ยกนิ้วครับ
เมื่ออิ่มจากอาหารกลางวันกันแล้ว เราก็มุ่งหน้ากันไปต่อที่หอพระแก้ว
จุดที่2ของเรานะครับ เราจะไปชมอะไรกันนะ หอพระแก้วนะโอเคซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตนะ ตอนนี้ย้ายไปประดิษฐานที่ประเทศไทยแล้วไป
เราซื้อตั๋วเข้าหอพระแก้วมาแล้วนะคะสำหรับคนไทยก็ราคา 30,000 กีบค่ะ
30,000 กีบเลยอ๋อโอเค อันนี้คืออะไรครับผม
อันเนี้ย มันคือจริงๆแล้วนะมันคือ ครก แต่สากมันหายไป
ว่าแล้ว
มันคือครกหิน จริงๆเนี่ยน่ะอะไรไหม ถ้าเอาพริกเอาอะไรใส่ไปแล้วตำได้เลย
จะบอกว่าส้มตำ
ถูกต้องแล้วครับส้มตำตำได้ครับผม
เดี๋ยวเราไปหาสาระกันดีกว่าอันนี้ผ่านไป
สาระน่ารู้ที่ไม่น่ารู้เลย
โอ้เด็กยังบอกเลยอ่ะ เดี๋ยว
ไหหินโบราณเป็นหินขนาดใหญ่ที่มีช่องโหว่อยู่ตรงกลางคล้ายครกมีข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับความเป็นไปได้อยู่ 3 รูปแบบคือ 1. ตัดออกมาจากหินก้อนใหญ่เอาไว้บรรจุคนตายในสมัยโบราณ 2. เป็นไหเหล้าของนักรบโบราณเพื่อเอาไว้ฉลองไพร่พลยามที่ชนะศึกสงคราม 3. อาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่แน่ชัดเหมือนสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษ มีแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวที่เรียกว่าทุ่งไหหิน ซึ่งมีหินประเภทนี้อยู่หลายร้อยอันกระจายกันไปทั่วที่ราบสูงเชียงขวางแขวงเชียงขวางทางเหนือของประเทศลาว หากใครสนใจก็สามารถไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ
ไกด์ค่ะหนูจะเป็นไกด์
ไป ภาพดิเป็นขาวดำ ภาพปัจจุบันเป็นสี ไม่เขาบูรณะแล้วไง
อันนี้เป็นภาพถ่ายสถานที่สำคัญของนครหลวงเวียงจันทน์ ในภาพแสดงให้เห็นถึงสถานที่นั้นครั้งอดีตและปัจจุบันได้มีการบูรณะให้คงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ขึ้น
เราจะเข้าไปชมข้างในหอพระแก้วนะคะแต่ข้างในเขาห้ามถ่ายรูปนะคะ
ใช่ครับอันนี้ห้ามเรามีข้อห้าม
ห้ามถ่ายเลย
ใช่เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมจบแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังครับไป อ่ะเป็นไงครับข้างในหลังจากที่เราได้เข้าไปดูแล้ว
ข้างในดูขลังมากเลยค่ะมีพระพุทธรูปหลาย องค์มากเลย ค่ะดูตื่นเต้น
แล้วก็มีอธิษฐานยกหินด้วยใช่ไหม
ใช่
แต่ข้างในนะพระพุทธรูปค่อนข้างเก่าแก่มากมากอาจจะใช้คำว่าเก่าแก่จริงๆนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองมาดู
ใช่ค่ะ
โอเคครับมีอะไรผิดแปลกครับผม
พญานาคที่ประเทศลาว
ครับผมพญานาคลาวเป็นไงครับ
เขาจับปลาด้วย เห็นไหมฮะจับปลาด้วย
จริงป่ะ
ไทยเราไม่มีนะ ไทยเราเลื้อยอย่างเดียว
เป็นมือเลยเหรอ
ใช่นี่ไงแต่ไม่ถึง5 นิ้วนะแค่4 1 2 3 4
นิ้วโป้งแอบอยู่ไง
ข้างหลังเหรอ
สงสัย
ต้องแงะดูป่ะ
เจ๋งอ่ะเจ๋ง
แล้วทุกองค์เลยจับปลาหมดเลย
น้องเป็นหาเรื่องเล่ามาได้นี่เข้าท่านะเข้าท่านะ
ต้องหาคำตอบมาเนี่ย
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญพญานาคด้วยนะไปวัดไหนจะถามพญานาคตัวผู้ตัวเมีย ตอบได้หมดอ่ะ แต่ตอบไม่ตรงหรอก
หอยกีลี
มะกรคายนาคอ่านว่ามะกะระหรือมะกรเป็นสัตว์จินตนาการในป่าหิมพานต์ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมในแถบประเทศลาวเขมรไทยและพม่าโดยมีลักษณะลำตัวเหยียดยาวคล้ายพญานาคแต่จะมีขาที่ยื่นออกมาจากลำตัวและส่วนหัวก็จะอ้าปากและคายพญานาคออกมาจะเห็นทั่วไปตามเชิงบันไดวัดและมกรคายนาคนั้นยังถือเป็นศิลปกรรมเนื่องในพุทธศาสนาสืบมาถึงปัจจุบัน
สถานที่ต่อไปเราไปพระธาตุหลวงกันนะคะ
พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นี่จะปิดประมาณ 4:30 นะครับตอนนี้เราก็เกือบใกล้ 4:30 แล้วเร็วเดี๋ยวเราไม่ได้ไปเยี่ยมชมความสวยงามไปครับเร็วเร็วเร็ว
ฝนจงตกลงมา
ตามป้ายแล้วเขาจะปิดประมาณเมื่อกี้บอกไป 4:30 จริงๆแล้วปิด 5 โมงเรายังมีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมความสวยงาม ข้างในไปเร็วเร็วเร็ว ซื้อปี้ก่อนด้วยซื้อปี้ก่อน ทำไมต้องใช้เทียนสอง
พระคุณพ่อกับพระคุณแม่ไง
อ๋อเทียนนี่คือแทนพระคุณพ่อกับพระคุณแม่
ใช่
ที่นี่นะโอเคที่ลาวนะครับพระคุณพ่อพระคุณแม่ ตายายอ่ะ ตายายไม่เลี้ยงไม่เป็นไรไป
ไม่เลี้ยง
นี่เราเวียนเทียนรอบพระธาตุหลวงกันนะคะ
ได้กี่รอบแล้วครับ
รอบที่2แล้วค่ะ
ไป ไหวไหมคะลูก อีกรอบเดียวสุดท้ายแล้วสู้ๆ ดีนะโชคดีที่เรามาทันนะครับมาทันที่เขายังไม่ปิด ก็มีอะไรนะครับความสวยงามเป็นไงบ้างที่นี่สวยงาม
สวยค่ะข้างใน
สวยงามค่ะ
สีเหลืองทองเลยถ่ายรูปสวยมาก
ก็ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับที่นี่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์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 เอ็กโคเองด้วย ก็ขอขอบคุณนะครับน้องดาวนะครับแล้วก็น้องลักกี้มากเลยนะครับที่วันนี้มาพามาเที่ยวสนุกมาก ตื่นเต้นดีเปิดประสบการณ์ นะครับมีอะไรจะพูดไหมครับ
<laughs> ก็ ยินดีมากที่ว่าได้พาพี่เที่ยวที่สถานที่ต่างๆก็ขอบคุณพี่มากเหมือนกัน
โอ้ครับผมตามนั้นขอบคุณอีกครั้งครับบ๊ายบายที่เรา
บ๊ายบายไว้มาเที่ยวกันนะคะ
อันนี้นะครับเราก็มาแวะซื้อไอศครีม
ถ้วยละ 5,000 กีบค่ะ
5,000 กีบมา2ถ้วยมือหนึ่ง
ใช่
ชิมไหมชิมไหมหนูเป็นไงลูกหนู
อร่อยค่ะ
เอาดูกล้องด้วยสิแหม
มีเผือกด้วย
ไหนคะ ไหนชิมดิเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยโอ้ยอร่อยเป็นไงบ้าง
แซ่บ
แซ่บ <laughs> แซ่บอันเนี้ย
แซ่บบ่
ฮะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลายโอเค
เขาบอกมาแซ่บหลาย
กะแล่ม
กะแล่มคืออะไรกะแล่ม
ไอติมค่ะ
อ๋อไอติมตักเนี่ยนะ
อร่อยดีค่ะ
ชิมจะหมดแล้วเนี่ย
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายแซ่บหลายได้หลายคำนะเรา
ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมวิวเมืองประตูชัยกันค่ะ
ประตูชัยแต่ที่นี่เขาเรียก
ประตูไซ
ประตูไซ
เขาบอกว่าเดินจากโรงแรมประมาณ5 นาทีถึง
5 นาทีถึงเอาไหวกันไหมทุกคน
ไหวค่ะวันนี้อากาศดีค่ะ
เอ้ยมีตัวแรงมาทีไรฝนไม่ตก
ไหวสิครับ
ไหวไหมคะเดินไหวไหม
ไหว
ป้าหญิงนะคะ
สู้ค่ะ
สู้เลยนะ
ไม่ไหวเดี๋ยวค่อยดูอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ
เห็นพูดอย่างนี้แหละเห็นพูดอย่างนี้ตลอด เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะเราอยู่ข้างถนนเลย เราตั้งใจว่าเราจะเดินไปกันจริง
ๆอย่างหนึ่งที่ดูแปลกตานะ
อย่างหมายถึงเมืองนี้เหรอครับ
ใช่ก็คือข้อความบนป้าย
ทำไมเอ่ย
ทุกอย่างเหมือนกับไทยนะแต่ว่าข้อความบนป้ายอ่านไม่ออก
เอา
มันไม่เชิงอ่านไม่ออกมันคือมันมีแบบความเหมือนจะอ่านได้แต่ว่ามันก็เฮ้ยมันเราออกเสียงถูกเปล่า เป็นอย่างนั้น
แดงอยู่ข้ามเลยครับ
คนเขาห้ามข้ามว่ะ
ฮะ
นี่ไงไฟแดงคนอยู่
อ้าว
ฝั่งนี้มันไม่มีป้ายข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
โคมไฟส่องถนนที่นี่สวยงาม และสว่างด้วยใช่ไหม สวยสวยสวยสว่าง พื้นก็เป็นอิฐตัวหนอน บางช่วงก็ปุ่มป่ำบ้าง นะครับ คุ้นเคยแบบนี้เราเดินได้สบายคุ้นเคย โอ้ข้างหน้าของเรานั่นก็คือประตูไซประตูไซ ประตูไซ นี่ โอ้โห ประตูโอ้ยตอนนั้นเห็นอยู่ไกลๆครับน้ำพุเต้นระบำกำลังเปิดอยู่ อ้าววู้วู้วู้ไป
เหลืองแล้วแดงแล้ว
ฮะ เตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัว ข้ามเลยครับไป
ประวัติประตูไซนะคะ สร้างคล้ายๆเลียนแบบประตูชัยของฝรั่งเศส
มันชื่อว่า
ออกเสียงไม่ถูก
โอเค <laughs> ไม่เป็นไรประวัติเดี๋ยวไปศึกษากันเองเชื่อว่าอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ที่นี่ตอนนี้สวยงามจริงโหแล้วไฟประดับนะ นี้แล้วตัดกับแสงที่เป็นท้องฟ้าสีน้ำเงินสีฟ้าอย่างนี้นะ โอ้สุดยอดสุดยอดแล้วข้างหลังของเรานู่นเป็นน้ำพุน้ำพุเต้นระบำอยู่ว้าว
คือแบบมันคลาสสิกอะค่ะ คือภาพ คือสถาปัตยกรรมเขาอะตัดกับท้องฟ้าสีน้ำเงิน แล้วแบบมีต้นอะไรนะคะต้นปาล์ม
ต้นปาล์ม
เขียว มันได้อะค่ะ
ปกติที่เห็นในรีวิวนะคะก็จะเห็นประตูไซกลางวันแต่นี่เรามากลางคืน รู้สึกสวยงามอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ได้บรรยากาศน้ำพุด้วย
ไปเดี๋ยวไปดูน้ำพุกัน โอ้ยสูงเลยน้ำพุเห็นแต่ไกลๆ เป็นไงเป็นไง ตื่นเต้นไหมโอ้ สวยงามมากครับผม โอ้ บรรยากาศดีครับแดดร่มลมตกข้างหลังเราเป็น น้ำพุเต้นระบำ ข้างหลังและ background อีกทีคือประตูไซว้าว very good โอ้สูงมากเลยเห็นไหม ไหม อ๋อต้องเต้นประกอบเพลงด้วยดิไม่มีระบำน้ำพุเต้นระบำอย่างเดียวไม่ได้
มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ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 
หลังจากที่เราดูน้ำพุเต้นระบำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตลาดมืดกันถ้าเป็นตลาดริมโขงนะครับเราก็เหมารถสกายแล็บเดี๋ยวนะเราดูจำนี้นะ โอเคคันนี้เป็นไงฮะ
balance พอดี
มันไอ้รอดเปล่าวะดูยางก่อน
รอด
1 ตันได้พอดี
จริงเหรอ
ที่นี่เขาบรรทุกได้10 ตัน
เหรอ โอเคโอเค
นี่แค่4 ตันเอง
เดี๋ยวเจอกันที่ตลาดไป
ไป
นะครับสำหรับคันของครอบครัวเราก็เดี๋ยวนี้
ไปด้วยสิ
บ้านเราอ่ะจะเรียกรถประเภทนี้ว่า Skylab นะครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่าตุ๊กตุ๊กใช่ไหมครับพี่ตุ๊กตุ๊กใช่ไหม เรียกว่าตุ๊กตุ๊กนะ
เหมือนวันนี้กลางบ้านเราเลย
ตุ๊กตุ๊กเดี๋ยวเราจะไปตลาดริมโขงกันตลาดมืด แต่ไม่ต้องกลัวนะไม่ได้มืดขนาดนะ ไป ประตูไซประตูไซ อันนั้นเป็นนักท่องเที่ยวมาจาก อีกประเทศหนึ่ง
สังเกตว่าน่าจะเชิดมากคันนั้น
เฮ้ยหน้าลอยวันหน้าลอยแล้ว หน้าลอย ถึงแล้ว
พ่อคะ
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็นโซนของกินแล้ว
ฝั่งนี้ขายของเสื้อผ้า
ฝั่งนี้จะเป็นเสื้อผ้ารองเท้า
เอากินก่อนไหม
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
กินก่อนที่
กินก่อนกินก่อนหิวแล้วหิว
เด็กบอกหิวด้วยงั้นกินก่อนครับข้ามฝั่ง
คึกคักดีค่ะคนเยอะ
คนเยอะนะ
ใช่เยอะมาก
เยอะมากเยอะมากจริง
คนเดิน
เป็นถนนคนเดินนั่นแหละ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะหิวนะ อันนี้ควันกบเลยอะไรเนี่ย
ยำจีนมาล่า
อ๋อสูตรมาล่า ชอบดิเราชอบอยู่แล้ว นี่เราเจอเมนูเด็ดแล้ว หอยทอดอะไรนะหมึกหมด เวลาสั่งหมึกหมด
เหลืออะไรบ้างกุ้งกับหอยเหลือแต่กุ้งกับหอย
จัดมา
จัดไป
ได้อาหารมาแล้วนะคะ
40,000 กีบ
ผัดไทยค่ะมาลาวกินผัดไทย
มาลาวกินผัดไทย
อร่อยดี
แล้วอะไรได้ข่าวอะไรมาล่ามาเรื่อย
อันนี้แนะนำน้องเขาแนะนำเขาเรียกยำจีน
ยำจีน
เขาให้เลือกเครื่องยำยำต่างๆแล้วก็ มายำยำแล้วก็ใส่หม่าล่า
อ๋อสไตล์คนชื่นชอบหม่าล่า อร่อยไหมอร่อยไหมแซ่บไหมแซ่บบอ
แซ่บค่ะแซ่บ เป็นยำอะค่ะแต่ว่าใส่น้ำหม่าล่า เผ็ดค่ะ
อันนี้ผัดหมี่ไหมครับเอ้ยผัดหมี่หรือเปล่าหรืออะไรผัดไทย
ใช่ค่ะ
หมดแล้วนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาไปหาอะไร
มาลาวแต่ผัดไทย ยอดเยี่ยมเป็นไงบ้างครับ
อร่อยดีรสชาติเหมือนไทยเลยค่ะ
อ๋อเหมือนไทยเลยมากินที่ลาวด้วย โอเค ของคุณนะครับคุณกินอะไรครับเนี่ย ดูดตะเกียบอยู่
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอ๋อ
ลูกชิ้นแป้งเอ้ยลูกชิ้นหมู
ลูกชิ้นหมู โอเคโอเคอันหนูว่าลูก
ลูกชิ้นอ่ะ
ลูกชิ้นอะไรคะ
ลูกชิ้นชีส ลูกชิ้นชมพูลูกชิ้นปูอัด
โอ้โหหลังจากที่เราอิ่มแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปเดิน อีกฝั่งหนึ่งซึ่งเป็นพวกขายของ ขายเสื้อผ้าขายของที่ระลึก
ใช่
ขายของฝาก
มีงานวัดเหมือนที่ไทยเลยค่ะ
มีงานวัดเหมือนที่ไทยเลย
ไอ้คนก็อยากปาโป่ง
หนูอยากปาโป่งอะลูก ไป
คลิปนี้ลากันไปด้วยการปาโป่งคลิปหน้าเราก็คงอยู่กันที่ประเทศลาวจะพาไปเที่ยวไหนกันบ้างอย่าลืมมารับชมกันนะครับ